แจ้งอย่าเพิ่งฟ้าวใจเย็นๆ
อ๋อ ปู่บ่ทันได้แจ้งอยู่แม่นบ่ครับ
แม่ แม่สมพรกวดหลายปานใดแล้วงวดนี้
ฮะ
กวดหลายปานนี้เห็น
บ่กวดดอกสิกวดไปเฮ็ดหยัง
เห็น เห็นแต่ในคลิปงวดที่แล้วเนี่ยมา
อันนั้นงวดที่แล้วงวดนี้บ่มีดอก
สามร้อยสี่ร้อยใบ สามร้อยสี่ร้อยใบ
เบิ่งแหน่ครับเลาบ่แบ่งให้ผมจักใบเลยแหม
โอ้แล้วเก็บไว้เลยติ
ครับ
ครับ
เลาเก็บไว้เลยแหม
เอาเก็บไว้เลยแม่
เก็บไว้ขายไป
บ่บ้านบ่ขายแล้วซื้อมาใบละร้อยสิบบาท
เลา เลาเก็บไว้เลยเลาบ่ขายเลย เลาบ่ขายเลย เลาเก็บไว้ผู้เดียวเลยแหมคุณแม่
อ่า อ่า จะเก็บไว้หลายพ่อใหญ่
นะ
จะเก็บไว้หลายใจเย็น
อืม
ๆยามได้มันก็สิได้ละ
ครับ
นี่นะครับ ก็เป็นแนวทางจาก
เอาพอดีๆเอาหลายๆเวลามันบ่ถึกมามันสิวิน
คุณแม่สมพรนะครับเนาะ ครับ
<laughs> มันสิวิน
<chuckles>
<laughs> จ้าสวัสดีจ้า
นี่นะครับ ก็เป็นแนวทางจากคุณแม่นะครับเนาะ
จ้า โอ้ยฮ้อนแต่หาบอนอยู่บ่มีเลยเนี่ยฮ้อนหลาย
ครับ
เย็นจนเนี่ยเดินไปเดินมามันก็โลดเลย
มา มาสัมภาษณ์คุณแม่
ก็ย้อนหามองอยู่ไม่ได้นั่นแหละยังเดิน
อ๋อ เว้าอิ เว้าอิหยังให้ผมฟังแหน่ครับ <chuckles> ผมก็สัมภาษณ์บ่เป็นแหมเว้าอิหยังก็ได้
เว้า คือคือบ่เห็นจักเทื่อในคลิปที่ลงไปมื้อนั้น
เอาลงอยู่ด้วยจ้ะ
ลง ลงอยู่ตรงไหนคือบ่เห็น
ลงอยู่คุณแม่กดติดตามไป
เออ กดติดตามแหน่ฝนพารวยแหมครับ
ฝนพารวยค่ะ กับดาพารวย
ฝนพารวย
ฝนดาพารวย
อ่า
ค่ะ
ครับ
ฝนดาพารวย
ฝน ฝนพารวย
มัน
ดาพารวย
มัน
ใช่ไหม จ้ะฝนฝนพารวยช่องหนึ่งดาวพารวยอีกช่องหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ ลงให้อยู่ ผมก็มานี่ก็ได้ลงไปอยู่
เออ
มื้อนี้ก็สิเอาอีกจักคลิปหนึ่งนี่ล่ะครับ
เออ บ่ มันบ่ได้ถูกทุกงวดดอกไอ้ไอ้เลขนั่นน่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
แม่นบ่ไอ้เขาเข้าใจคนว่าอยากได้อยากถูกอยากมีคือกันล่ะบ่ได้ดูถูกไผดอกคำเว้านี่น่ะ
อ๋อ ครับ
มันบ่ได้ง่ายๆ
ครับ
มันบ่ได้ง่าย
อ๋อ ครับ
สมพรกว่าสิได้สมพรใช้เวลาสองปี
ครับ
บ่แม่นมาฮอดสิได้เลยเนาะ
ครับ
ค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นๆเบิ่งเพิ่นไป อันใดเป็นอันใดค่อยๆเป็นค่อยไปไปไปถึงจะเอาตุ้มเลยมันบ่ได้ง่ายๆดอก
อ๋อครับ ครับ
ไผก็อยากได้
ครับ ผู้ใดก็อยากได้
คือกันนั่นล่ะเพราะว่าไผไผก็อยากได้สมพรก็ยังยังอยากได้แล้วยังอยากได้อีกอยู่
ครับ
คือกันนั่นล่ะ
ครับ
ปู่เพิ่นยังบ่แจ้งเท่าใด
อ๋อ ปู่ยังบ่ทันได้แจ้งปานใดเนาะครับเนาะ
เออปู่แล้วก็ เว้าวนไปวนมาแต่ พญานาคเจ็ดเศียรสององค์
อ๋อ
สากเสร็จพร้อมกันแยกกันซ่องลอง ไปมาแล้วก็เว้าจั่งซั้น
อ๋อ ผู้ใดมาก็เว้าจั่งซั้นเนาะครับเนาะ
เออเราเว้าอยู่แค่นั้นถ้าว่าจะคำเว้าเราเราก็ว่า ไปเบิ่งรถพอเด้ออ้อมเบิ่งอ้อมเบิ่ง
ครับ
พออวดคนอ้อมบ้านแล้วก็ว่าแต่อ้อมจังซี่
ครับ อ๋อให้
แล้วมันจะออกตัวใดแล้วในรถเรามันสิออกบ่
อ๋อ มีตาบอกไปเบิ่ง
เออไผมากะ
อ๋อนะครับ
หรือเราจะอวดรถซื่อๆตัวก็จับจุดแล้วบ่ถือ
ครับ
แล้วมีเลขแล้วแล้วมีเลขกุญแจไหมคะกุญแจคือเลขอะไร
มีอยู่แต่ก็บ่ได้ถามคน
อ๋อนะครับ
อย่าไปเอาหลายตัวหลายเถอะ
ครับ
เผื่อเป็น
มันสิเบิด
คือ
แนวทาง
หลาย
คือคือ F เอฟ ซี ตอนนี้ เอฟ ซี ผมอยากรู้จักเลขกุญแจนี่แล้วครับ
เนี่ย
ตอนนี้ เอฟซีผมอยากได้แต่เลขกุญแจไหม
เนี่ยมื้อนั้น มื้อนั้นเพิ่นลงอยู่นะนั่นนั่นไปถามพ่อใหญ่นั่นนั่นน่ะกุญแจอยู่กับเราไปถามไป
ครับ อ๋อกุญแจอยู่นำเล่านะครับ
เนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะไปท้ายกุญแจก็ก็ได้ไป
เดี๋ยวเอา
พ่อ
อ๋อ
กุญแจเดี๋ยวเอากุญแจมาให้แม่
ใหญ่ คนขับรถมาถ่ายเนี่ยมานั่งมานั่งคุยนำกันคนขับรถเดี๋ยวสิมีติดเด้ มานั่งมานั่งสัมภาษณ์นำกัน
น้ำ
เดี๋ยวเพิ่นผู้ใดมาก็สิมีติปให้โชเฟอร์เด้บัดนี้
<laughs>
อันนี้โชเฟอร์ปูสิว่าจ้ะอ้าวเบิ่ง
อ๋ออันนี้เป็นโชโชเฟอร์ปูนะครับเนาะ
เออโชเฟอร์ปูไปงานปูโดยตรง
อ๋อนะครับ
ปูว่าอีหยังไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยัง
ครับผมครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
จ้า
ครับ
ที่ที่เป็นคนขับรถ
คุณพ่อ
อ๋อที่เป็นคนขับรถให้ปู
เป็นคนขับรถเป็นคนไปซื้อของเป็นคนปูให้ไปนั่นถ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หรือจะ
อ๋อ
ไป
พาปูไป
ไปทุกอย่าง
อ๋อครับไป
ไปทุกอย่างเฉพาะ
ไปทุกอย่างนะครับเนาะ
คนขับ
ครับ
เป็นคนขับรถ
อ๋อครับ
คนขับรถก็ใส่เงินคือกันเด้อผู้ใดมาเห็นหน้าอยากเฮ็ดบุญน้ำก็เฮ็ดได้
ครับ
<laughs>
ครับ
คือนาคน้อยนั่นล่ะคือสมพรนั่นล่ะ
ครับ ครับ
แต่แต่แต่สมพรพอได้ใส่อยู่
ครับ
เอาเอาลูกกุญแจเขาเบิ่งแน่ลูกกุญแจ
อ๋อ อ๋อ
นี่เลย
ปูน่ะ
อยากอยากเห็นหมายหมายเลขไหมครับหมายเลขอยู่อยู่พวงกุญแจมันจะเป็นอันสี่เหลี่ยมน้อยๆใช่ไหมครับที่เขาหนีบไว้ให้ไหมครับ
เอาออกออกออกมานะเอาออกมานะ
นี่เด้เลข เก้าหนึ่ง
อ๋อเลขเก้าหนึ่งนะครับรู้ก่อนไข้นะครับรู้ก่อนหมูนะครับเก้าหนึ่งนะครับยังนี่ครับเลขสามตัวอย่างนั้นครับ
เลขกุญแจ รหัสรหัส
เออนี่ล่ะรหัสนี่ล่ะรหัส
เก้าหนึ่งอี
อ๋อ
รหัส
ไอ้เก้าหนึ่งนะครับตัวเลขเก้าหนึ่งนะครับ แล้วก็เลขหกตัวนะครับเลขหกตัว หนึ่งหกสองเก้าสามห้านะครับ เลขหกตัวของคุณ